ครับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาครับ จะทำการ สลับลำโพงครับเพื่อน มีแบบนี้ด้วยนะครับงานนะครับ <laughs> มีแบบนี้ด้วย ก็คือเอาลำโพงจากเครื่องนี้เอามาใส่เครื่องนี้ ผมว่ามันคนละรุ่นแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย ไม่รู้สิ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เลิกงานนะ เลิกงานปกติแล้วก็ ทำงานเบาๆได้เนี่ย ก็เพียงหมุนน็อตออกมาแล้วก็แกะเอาลำโพงมาสลับกันนะพูดถึงเนาะ นี่แหละเสียงตัวนี้มันเบาไง เวลาพูดใส่นี่เสียงจะแตกด้วยนะครับ เสียงจะแตก โอ้เสียงแตกนะ เดี๋ยวฟังเสียงฟังตัวอย่าง ตัวอย่างก็เอาเครื่องนี้แหละเอา ตัวนี้มันพังแล้วว่างั้นนะ แต่ลำโพงมันดังดีมากเลยเอาใส่ให้หน่อย โลโล มันไม่ได้ ลอง โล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 28 28ดังมาดังมา เสียงมันแตก ใช้ได้ใช้ได้ เสียงแตกนะพูดถึงนะครับ แล้วทีนี้พอเสียงมันแตกแล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินการละ นะครับมาดูกันนะครับทีนี้ เหมือนกันเลยนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับเพื่อนสามารถที่จะดำเนินการเปลี่ยนลำโพงสลับกันได้เลยนะครับ สุดยอดมาก หากแต่นะ นะครับตัวนี้16โอห์มนะครับ ไอโบฟองเนี่ย UV 90เนี่ยตัวนี้8โอห์มนะ ก็ดังละพูดถึงนะขอให้ขนาดเท่ากันได้นะ ก็ดังละตอนนี้อาจจะดังเบาหน่อยเพราะว่าโอห์มเขาค่อนข้างสูงกว่า เท่าตัวนะ เสียงอาจจะดังเบาลงมาสัก ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองดูครับ แต่ใส่กันได้นะขนาดลำโพงเท่ากันนะครับ ตอนนี้มัน ไม่สะอาดทำความสะอาดด้วยยางลบเข้าไป ตอนนี้น้ำยา เช็ดเข้าไป ปุ่มกดไม่ค่อยจะได้แล้วก็เพราะเนี่ยไม่สะอาด นะครับ จุดสัมผัสนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะไม่มีจุดสัมผัสแบบนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับปุ่มแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยสกปรกหรอกแบบนี้ ว่าไปครับเดี๋ยวผมถอดลำโพงสลับกันดูจะดังดีไหมนะครับ ทีนี้ลำโพง2ตัวก็เท่ากัน แต่โอห์มไม่เท่ากัน เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ แต่ก็ ถ้ามันไม่มีจริงๆก็อย่างนี้แหละครับไม่มีจริงแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะจะดังไหมนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้แหละยังต้องขัดด้วย คักไหล โอ้ยเสียงดีแล้ว ตัวเดิมแตกเนาะ เสียงดีแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง
เสียงดีเสียงดี เสียงดีแล้วเสียงดีแล้ว ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
โอ้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ โอ้8โอห์ม16โอห์มโอ้โหดังเหมือนกันดังแรงด้วยเนี่ยเดี๋ยวเร่งวอลลุ่มสุดๆเป็นไง
ทดสอบทดสอบใช้งานได้แล้วเปลี่ยน
กากไหลพี่น้อง นะเรียบร้อยนี่ครับลำโพงขนาดเดียวกันได้นะครับ ก็ ใส่เข้าไปดังดีนะ
ดังดีดังดี
ก็ใส่กันได้ล่ะพูดถึงนะครับ พวกลำโพงนะแต่อะไรบางตัวมันก็สามารถที่จะถอดใส่กันได้ไอ้เครื่องนี้ มันแตกมันอะไรหมดแล้วล่ะนะด้านข้างนะอะไรก็แตกแล้ว นะครับ เป็นวิทยุสื่อสารเนี่ยผมบอกว่าอย่างนี้นะเพื่อน ปี 2022 แล้วนะครับ ปี 2565 แล้วนะครับ ยังใช้อยู่วิทยุสื่อสารเนี่ย ทำไมยังใช้อยู่ มันทั้งก็โลเทคไปแล้วนะครับ ก็เพราะว่าวิทยุสื่อสารในประโยชน์ของเขาก็คือสื่อสารกันไปจุดต่อจุด คือไม่ต้องการความไกลมาก บอแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวนี้ราคาถูกด้วย นะครับ เอาไว้ใช้ในส่วนของงาน พวกรักษาความปลอดภัยหน่วยงานราชการอย่างนี้ยังใช้อยู่นะครับ กดพูดครั้งเดียว มีเครื่องอยู่ในรัศมีการใช้งานมันก็ดังกันหมดทุกเครื่องนั่นแหละครับ นะครับแล้วมันก็เป็นข้อความเสียง เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องสีแดงนะเพื่อนเครื่องสีแดงอย่างเช่นสีแดงๆอย่างเงี้ยนะ ต้องมีทะเบียนมีอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับไม่ต้องสอบ ขออนุญาตมีใช้ได้เลย นะครับเครื่องสีแดงๆแบบนี้ อันนี้ผมเอามา DIY มันผมเอามาโมมันพูดถึงเอามาทำเล่น นะครับ เอามาทำเล่น เห็นมันถูก สั่งซื้อมาเครื่องละ100 กว่าบาท200อะไรเงี้ยเอามาแกะเล่นทำเล่นไปเป็นงานอดิเรกไปนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ใช้แพร่หลายนะบางทีเราซื้อจากเว็บไซต์จีนมาตอนนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีทะเบียนพวกอย่างเงี้ย นะครับเอาไปขออนุญาตมีใช้ไม่ได้พวก470เมกอะไรพวกนั้นนะครับ กฎหมายยังแรงอยู่นะครับ กฎหมายยังแรงอยู่ สำหรับผู้ที่มีความผิด แต่มันก็ยังไม่มีใครจับวิทยุแบบดุ่มๆกันนะครับก็คือถ้ามีความผิดแล้วมันจะตัวนี้มันจะพ่วงเข้ามา นะครับ แล้วทีนี้ประโยชน์ในการใช้งานนะครับ อย่างเช่นร้านอาหาร ก็ใช้เยอะนะร้านอาหารนะครับ ก็คือเป็นข้อความเสียงนะพูดถึงนะครับ กดพูดครั้งหนึ่งปุ๊บสามารถที่จะ ส่งออเดอร์ส่งงานกันได้ งานก่อสร้างก็ใช้เยอะนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของภาคธุรกิจนะครับ วิทยุสื่อสารเนี่ย นะครับ ใช้กันเยอะ งานก่อสร้างนี่รถเครนอะไรเงี้ย ดัมแมนอะไรเงี้ย นะครับ งานก่อสร้างก็ใช้เยอะ งานรักษาความปลอดภัยครับ บริษัทยามต่างๆนะครับ ก็ใช้เยอะอยู่นะครับ นั่นก็หมายความว่าก็พอที่จะมีงานในส่วนของไอ้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันของ ใช้อยู่โรงพักเนี่ยครับ มันหลุดเอวบ้างอะไรบ้างมันตกแตกหลุดแตกนะครับ มันเป็นข้อมูลหายากนะพูดถึง นะครับ เกี่ยวกับงานตัวนี้ ข้อมูลหายาก แนวทางการซ่อมมันหายากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับความนิยมแหละพูดถึงเนาะ ไม่ได้รับความนิยมจากผู้ชมทั่วไป การเผยแผ่ข้อมูลพวกนี้ก็อาจจะทำไปแล้วอาจจะ คนดูไม่ค่อยมีนะสำหรับผู้ที่ทำคลิปวิดีโอก็คนมาชมคลิปน้อยหน่อยกำลังใจมันก็ตกไปก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมยังทำอยู่นะ ถ้ามีโอกาสก็จะทำอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข้อมูลหายากเนี่ย บางคนก็อาจจะต้องหาข้อมูลอยู่นะครับ บางทีเสียเล็กๆน้อยๆไปเนี่ย ก็อยากจะมีข้อมูล แต่มันไม่มีซะเลยอย่างนี้มันก็ไม่มีแนวทางมันก็ไปยากนะครับ ถึงไม่ได้รับความนิยมก็ลองทำดูนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะหาข้อมูลประเภทแบบนี้อยู่นะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเพื่อนๆครับ เป็นงานอดิเรกไปครับ
ต้องลาจากไปนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ห้องหนึ่ง